ครับสวัสดีครับวันนี้ผมนุ่มต้อมจากทีมงานแฮปปี้การเกษตรสาขาสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร กะพาพี่น้องมายามให้ยามหน้าช่วงค่ำๆครับผม วันนี้ก็เวลาประมาณจะหาโมงแรงแล้วครับ ผมกับสีมาตรวจสอบพันธุ์ปนครับของแปลงข้าวเจ้าที่กำลังมาแรงที่สุดของเฮาในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือข้าวเจ้าหอมสยามครับข้าวเจ้าหน้าปีต้นเตี้ย อ่าตอนนี้ผมก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นมีพันธุ์ปนบ่น้อครับในแปลงนี้นะครับ จริงๆมันก็จะหาบ่ยากครับผมเพราะว่าลักษณะเด่นของข้าวเจ้าต้นเตี้ยหรือข้าวหอมสยามของเฮานี่เพิ่นจะบ่ค่อยโชว์ร่วงนะครับ ถ้ามันจะมีพันธุ์ที่ปนเข้ามานะครับ มันจะเห็นได้ชัดนะครับ อันใดที่สูงขึ้นมาโชว์ร่วงขึ้นมานะครับ ผมก็จะคัดออกหมดเลยครับ เกี่ยวออกตั้งแต่โคนนะครับก็มีบ่หลายครับนี่ครับ มันจะอยู่เป็นเป็นกอนะครับบางบางต้นก็เป็นเมล็ดนะครับขึ้นมาต้นเดียวก็มีครับ ผมก็มาค่อยตรวจสอบอยู่นี่ครับแปลงนี้ถือว่าบ่หลายเลยครับ แล้วก็เบิ่งง่ายมากครับสำหรับพันธุ์ข้าวที่เพิ่นปนเข้ามานะครับ ในแปลงเนื่องจากความเพียงของฝ่ายข้าวยอดข้าวนี่ครับ ของแปลงหอมสยามของเฮานะครับ เพียงกันลุยสวยเลยครับ ผม ที่สำคัญนี่ครับ เพิ่นบ่ล่มแม้แต่ต้นเดียวครับ ผม เบิ่งห่วงเบิ่งช่อครับ เป็นตะสะอ่อนแห้งครับ ผม อาดครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เพิ่งเฮ็ดปีแรกคือกันครับนี่ครับ เพิ่งเห็นห่วงเพิ่นออกมาเนี่ยแหละครับ ผมอยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งน้ำกันครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังเขียวๆอยู่ครับ ผม แต่ว่าปลายใบนี่เริ่มจะเหลืองแล้วครับ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่ครับบ่เกินนี้เฮาก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับเฮาจะทำการเกี่ยวมือทั้งหมดเลยนะครับ ผม เพื่อทำการคัดเมล็ดพันธุ์อีกที่หนึ่งครับ นี่ครับเป็นสุ่มเป็นช่วงเลยครับ ผม เดี๋ยวให้พี่น้องในเบื้องบรรยากาศภาพร่วมของแปลงอีกที่หนึ่งครับ ผม กศิลาพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศ เขาดกๆงามๆสวยๆนะครับ ผมกะลาพี่น้องได้ภาพบรรยากาศนี้ครับ สวัสดีครับผม